สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมเองครับ Via Channel ครับก็ผมจะมารีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ 2007 วันที่ 10 20 นะครับ2 เมษา20 เมษายนครับ 2017 มา นะครับอีเวนต์ใหม่คือแว่นนะ แว่นอะไรไม่รู้นะครับ ก็มาดูกันก่อนดีกว่า มาแว่นของซากุระนะฮะ เมื่อกี้ผมเพิ่งลุ้นมาเพิ่งได้ดาบของซากุระนะฮะ ต้องใช้5ชิ้นนะกว่าจะได้ของแว่นมา เดี๋ยวหายดูเลย เนี่ยเอ้ยเกือบเจอเกือบ เมื่อผ่าน ฝ่ายตรงข้าม2ช่องนะ จากพื้นที่ของตัวเอง โอกาส 35% บังคับ ไปยังพื้นที่ของตัวเอง ไม่สามารถสู้ต่อได้นะครับ ต่อให้เป็นพื้นที่เล็กหรืออะไร ก็ไม่สามารถสู้ต่อได้ นะดาบหนึ่งชิ้น ผมไม่ลุ้นนะเพราะว่า เดี๋ยวเสียเพชรเยอะ เก็บไปใช้อีเวนต์ดีกว่า โอ้โห ผมไม่สามารถให้เล่นให้ได้นะครับ ผมก็ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ โอ้โหครับ อ๋อครับ โอ้โห นี่ ครับก็ดาบซากุระ2ชิ้นก็ได้ตัวทอง ตัวซากุ ดาบซากุระ3ชิ้นก็จะได้เป็นสมที่คริสตัลนะ5ชิ้นนะ5ชิ้นนะครับ ก็จะได้เป็นตัวสุ่มเครื่องราง S ถึง S บวก5ชิ้น ผมว่า5ชิ้น เอานี้ดีกว่านะครับ ก็ ดูให้ดีด้วย เป็นแสงเกียรติยศนะครับก็ตามนี้นะฮะตามยศ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนก็ช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับ นี่เป็น EP 1นะใครอยากให้ผมทำ EP 2และจะมารีวิวน้องแป้ให้นะครับ กด subscribe นะครับ กดไลค์ ผมขอไลค์แค่50นะครับ ก็ผมจะ EP 2 มานะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด subscribe ได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลาผมทำ EP 2 ขึ้นมาครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ก็ที่รับชมผมนะ เป็น EP แรก นะครับ ก็เดี๋ยวขอปิดก่อน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ